สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator 3 เหมือนเดิมนะครับผมนะ วิดีโอนี้ผมก็จะมาหาคำตอบให้นะครับทำไมถึง ขุดแล้วได้พื้นเรียบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ไปครับผมก่อนอื่นนะ เดี๋ยวผมจะขุดให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะไปครับผม เดี๋ยวขุดให้ดูก่อนนะ สำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าทำยังไงนะครับนะ อันนี้คือ เดี๋ยวค่อยบอกนะครับแป๊บนึง ทำไมอ่ะโอเคตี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  นี่นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ฟ้าร้องนะครับท่านผู้ชม นี่ครับปึ๊บแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บเนี่ยลากมามันเรียบเลยนะครับถึงเราจะขุดลงไปสุดๆก็ตามนะ เห็นไหม คือมันเรียบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ขุดยังไงให้เรียบนะครับนะนี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมขุดแล้วเรียบเลยนะครับท่านผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนทำนะครับท่านผู้ชมนะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ดูคลิปให้จบแล้วนะครับดูคลิปให้จบนะครับแล้วจะเข้าใจนะครับท่านผู้ชมนะ ครับก่อนอื่นนะผมจะ ยกเลิกงานนี้นะครับ เราจะยกเลิกงานนะ ปึ๊บโอเคนะครับนะ แต่ว่าผมจะไม่ทำแมปนี้นะครับผมนะเราจะไปทำที่ โรงฝึกขับรถนะครับนะสถานที่ฝึกขับรถอ่ะ ปึ๊บแบบนี้ให้เราแล้วใช่ไหมกดเข้ารูปบ้านครับผมมาครับเริ่มเลย นี่นะครับกดเข้ารูปบ้านนะครับแล้วก็ใบงานนี่ครับใบงานอันแรกเลยนะครับนะนี่ โอเค แล้วก็รูปหมวกเนี่ยครับ กดไปเลยนะครับนะ เลื่อนไปครับผมเลื่อนไปนะครับนะ ทำตามผมได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนผมจะเอารถบดแคทนะครับนะกดที่รถบดแคทนะ แล้วก็กด รับงานนะครับผมนะ yes นี่ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แล้วก็จะมาหน้านี้ให้นะครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปเลยนะขับรถไปใส่ ตรงนี้นะครับนะ ขับรถไปจอด ตรงนี้นะครับนะผม ไม่นะครับท่านผู้ชม ขับรถมาจอดตรงนี้เลย ปึ๊บโอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมดูคลิปให้จบแล้วจะเข้าใจนะครับนะ ไม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองบดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง คือแค่นี้คือเราขุดได้เลยนะ ไม่ต้องไอ้นี่แล้วขุดได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะบดไปก่อนนะ ผมจะบดลองดูนะครับว่าจะขุดได้หรือเปล่า ถ้าเราบดนะครับท่านผู้ชม นี่คือสอนรับงานแบบง่ายๆนะครับผมนะ ที่จริงเราไม่ต้องบดก็ได้นะครับเราขุดเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชม คือที่จริงคือเราขุดเล่นได้เลยนะครับนะ นี่ครับผม มันสามารถขุดได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอารถแมคโครมาขุดให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับแค่นี้คือขุดเล่นได้เลยนะครับผมนะ คือแบบ ขุดแล้วก็แบบ ไม่นี่นะครับท่านผู้ชมแบบ มันไม่ยังไงอ่ะ มันไม่นั่นอ่ะ คือแบบ มันจะเรียบไปเลยนะครับถ้าแบบนี้แล้วก็ขุดเลย มันจะเป็นแบบเฉพาะหน้างานนะครับที่จะเรียบนะ แต่ว่าแบบคือมันจะขุดได้ตื้นนะครับผมนะมันขุดได้ไม่ลึกนะครับท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับนะ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับว่ามันจะขุดได้ตื้นนะครับท่านผู้ชม มันจะขุดได้ไม่ลึกนะครับ เนี่ยผมเดี๋ยวผมก็จะเริ่มขุดให้ท่านผู้ชมดูเลยนะ ปึ๊บโอเค เนี่ยผม นี่นะเราจะจ้วงไปอย่างนี้นะครับ คือขุดได้ตื้นมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับผม เฮ้ยทำไมขุดได้ลึกจังวะ เฮ้ยผมทำคลิปผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่นะผมนะ มันจะขุดได้ตื้นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับนะเพราะว่า มันทำไมมันไม่ <laughs> นี่นะครับนะ เป็นอยู่นะครับท่านผู้ชมคือขุดได้ตื้นนะครับนะ ขุดได้ไหมขุดได้ประมาณ1บุ้งกีอะท่านผู้ชมดูความสูงประมาณเท่าบุ้งกีแคทนะครับ เนี่ยผมเราจะจ้วงไปเท่าไหร่ก็ไม่ลงให้เรานะครับ นี่ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมแค่นี้ก็ขุดเล่นได้แล้วนะครับท่านผู้ชมขุดได้หมดนะ แต่ว่าผมจะบดให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันจะขุดได้ไหมผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ฝากท่านผู้ชมดูคลิปให้จบด้วยนะครับนะ เพื่อจะนำไปเป็นความรู้นะครับนะ สำหรับคนที่ขอเข้ามานะครับนะว่าให้แบบ สอนเล่นตั้งแต่เริ่มแรกนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะนำไปปรับปรุงปรับใช้นะครับผมนะเดี๋ยวผมก็อาจจะมีสอนนะครับนะแต่ก็อาจจะไม่ใช่วันนี้นะครับนะ เนี่ยผมเราก็จะบดไปเรื่อยๆครับถอยเอานะท่านผู้ชม เลี้ยวดีนะครับถอยเดินถอยเดินไม่บดวนนะ เพราะว่าบดวนนี่ผมรู้สึกว่ามันเข้า อะไรอะ แบบเลี้ยวยากอะท่านผู้ชมเลี้ยวยากมากเลยนะครับนะช้า ช้ามากนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมเราก็จะบดไปนี่เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับบดเสร็จแล้ว ดูนะครับว่าเขาจะให้เรา น่าจะแค่นี้ไหมท่านผู้ชม อ๋อเอารถบดไปเข้าตรงนั้นนะครับ น่าจะจบภารกิจ คือทุกคนไม่ต้องบดนะครับนะคือทุก <laughs> คนไม่ต้องบดเหมือนผมนะครับไม่งั้นคือมันจะ ขุดไม่ได้นะท่านผู้ชม มันจะขุดไม่ได้นะคือ ตรงนี้คือตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องบดนะครับถ้ามันขึ้นให้บดเราก็ไม่ต้องบดนะครับแล้วก็รถแมคโครมาขุดได้เลยนะครับนะนี่คือสรุปให้แล้วนะครับนะ คือรับงานแล้วก็ขับรถบดมาจอด ตรงที่มันให้จอดคือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นี่ตรงที่ผมจอดนะ แล้วมันจะให้บดตรงนี้ เราไม่ต้องบดนะครับนะคือ เราขุดเหมือนตอนที่ผมขุด ให้ดูได้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ